เรื่องนี้ มันจะอยู่ในใจของเด็กๆทุกคนที่ได้ไปชั่วชีวิตแหละครับ ผมมั่นใจว่ามันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครอีกหลายคนไปจนชั่วชีวิตเหมือนกัน ขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจริงครับพี่ตุ๋ยของเราเนี่ยครับท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับ ปรากฏว่าพวกเราชาวขอนแก่นก็ไปเราก็ล็อกเป้าเอาทั้งวันอาทิตย์ตอนแรกนะ <laughs> นะครับปรากฏว่าเห็นตารางพวกเราก็โอ้เกรงใจเนาะเกรงใจท่านก็เลยพากันบอกว่าพวกเราเร่งแล้วกันเนาะจะได้ไม่รบกวนเวลาท่าน น้องๆจากโรงเรียนฝางวิทยายนเขาก็เตรียมการแสดงเขา ก็ดีใจเขาภูมิใจเขาก็อยากไปอวดผู้ใหญ่เนาะ ส่วนไอ้พวกเราคณะทำงานนะครับผมพี่แดงเนี่ยนะครับก็พากันเครียดว่าโอ้มันรบกวนผู้ใหญ่ เราก็เลยบอกว่าเอ้า จำเป็นนะน้องๆทำใจหน่อยนะว่าครูขอว่าเอาแค่ชุดเล็กพอเข้าใจว่าพวกเธอเตรียมงานใหญ่มาแต่ว่า มันรบกวนเวลาท่านมากเกินไปเอาแค่ชุดเล็กนะครับ ปรากฏว่าแต่ตุ๋ยได้ยิน <laughs> คุณพีรพันธ์นี่ก็หูดีจริงๆแว่วมาฮะมันพูดอะไรไว้พราม ปรากฏว่าท่านพีรพันธ์ก็บอกเลยจะบ้าได้ไงพราม น้องเขาเตรียมมาก็ชุดใหญ่ก็ชุดใหญ่สิ <laughs> เขาอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมมาให้เราดูเขาอยากเอามาโชว์เราแล้วจะมาบอกว่าไม่ต้องเต็มที่นะเอาแค่ชุดเล็กพอเหรอ <laughs> พี่ตุ๋ยหันมาดูผมบอกเขาเตรียมอะไรมาให้เวลาเต็มที่ผมก็ ใครจะไปกล้าขัดวะ <laughs> รองนายกรัฐมนตรีสั่ง <laughs> ก็จำเป็นต้องหันไปบอก เอาน้องๆเต็มที่เลย <laughs> นะครับน้องๆเขาก็จัดการแสดงโชว์เต็มที่ท่านพีรพันธ์ก็นั่งดูอย่างมีความสุขแหละครับส่วนผมนี่ก็หันไปทางกองเลขาก็มีแต่คนตาเขียว <laughs> ผมโอ้ยลำบากใจจริงๆกูจะทำไงวะ เขาบอกว่าจะให้ท่านพีรพันธ์อยู่กับเราไม่เกิน2 ชั่วโมงนะ ปรากฏว่า ท่านพีรพันธ์อยู่ด้วยกันตั้งแต่ บ่ายโมงจน4 โมงกว่า <laughs> นะครับ อยู่จนครบกิจกรรมทุกอย่างเป๊ะอะไรที่อยากได้ได้หมดอะไรที่ไม่อยากได้แถมให้เพียบนะครับของฝากของชำร่วยของรางวัลกำลังใจน้องๆเพียบเลยครับ แล้วพี่ตุ๋ยก็อยู่ด้วยจนแบบทุกขั้นตอนน่ะนะครับ ก็เลยกลายเป็นโอ้โหเด็กๆที่ขอนแก่นก็ ปลื้มสุดนะครับเด็กๆมีความสุขมากหลายคนก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ได้นั่งเครื่องบินนะครับเพราะเรานั่งเครื่องบินไปเลยนะพี่น้องครับไม่ได้นั่งรถทัวร์ไปนะเพราะว่าเจตนาอยากจะพาน้องๆเนี่ยไปนั่ง Airport Rail Link ครับ อยากให้เด็กขอนแก่นเราได้มีประสบการณ์นะครับพวกเราเด็กต่างจังหวัดมันไม่มีโอกาสแบบนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อรถตู้นะครับเรื่องนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ อีกแล้วครับมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยครับก็คือท่านดร.ดวงฤทธิ์นะครับท่านเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับท่านก็สนับสนุนให้รถตู้ของมหาวิทยาลัยเขามาช่วยรับไปส่งให้ <laughs> นะครับพวกเราไม่มีตังค์นอกจะให้ผมก็โอ้ยจะให้ไปทำไงว่าจะไปเช่ารถตู้ก็ไม่มีเงินไหมงบมันน้อย พี่ดาบก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอารถตู้ไปรับให้ จากสถานีพญาไทจะไปบ้านพิบูลธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลหรอกนะแต่ว่ามันก็กรุงเทพนะเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดวันอาทิตย์มันก็ยังรถติดครับ เราก็โอ้โหด้วยเวลาที่มันกระชับถ้าไม่แก้ปัญหาที่กรุงเทพต่อเนี่ยมันจะยิ่งดีเลย์แล้วขากลับเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเราจะกลับไปขึ้นเครื่องไม่ทันตกเครื่องเนี่ยยุ่งแน่นะครับพี่น้องไปดูย้อนหลังได้ครับในคลิปของผมที่ผมไลฟ์นะครับ พี่ตุ๋ยนี่ยิ้มมีความสุขอธิบายนะครับพวกเด็กๆก็สนใจมันก็เลย happy มีความสุขพี่ตุ๋ยก็พาเดินชมบ้านพิบูลธรรมไปจนหมดนะครับจนไปนั่งที่โต๊ะทำงานของท่านท่านก็เมตตาให้ของขวัญน้องๆทุกคนเป็นหนังสือครับหนังสือ2475 Dawn of Revolution ท่านก็มาให้ทุกคนแล้วก็เซ็นให้เลยนะครับขอมอบให้ น้องอันนี้เซ็นลุงพีลงวันที่ให้ด้วยนะครับ โอ้โหได้ใกล้ชิดกับลุงพีนะครับได้ เซ็นให้เป็นการส่วนตัวถ่ายรูปคู่กับท่านเอาให้จุใจ <laughs> ใครอยากถ่ายแบบไหนน้องๆสาวๆก็ขอกอดได้ไหมนะครับคุณพีก็ไม่ได้ถือตัวครับกอดได้เชิญ <laughs> นะครับ ก็สนุกสนานถ่ายรูปกันจะถ่ายเป็นแบบกลุ่มจะถ่ายทีละโรงเรียนจะถ่ายทีละคน เอาเลยตามใจนะครับพี่ตุ๋ยให้เวลาเต็มที่ครับ มีแต่ผมคนเดียวที่ซวยครับโดนกองเลขาตาเขียวใส่ทั้งบ่าย <laughs> ผมก็เอา ให้ผมเฮ็ดจังไดวะข่อยบ่ได้ให้เราอยู่ได้เราอยู่ของเราเองแม่ <laughs> นั่นมันรองนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยจะไปบอกว่าท่านครับพอได้แล้วครับเหรอใครจะไปกล้าพูดวะ <laughs> ก็คุณพีแก happy นะครับพี่ตุ๋ยแก happy แกมีความสุขแกอยู่กับลูกกับหลานกับเด็กน้อยน่ะ เด็กก็ happy พี่ตุ๋ยก็มีความสุข มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เดินชมบ้านชมอะไรไปแล้วบ้านพิบูลธรรมเนี่ยมัน อลังการนะครับมันเป็นมรดกประเทศเลยนะครับพี่น้องครับ ถือว่า ประทับใจทุกฝ่ายจริงๆนะครับเรื่องนี้ต้องขอบพระคุณพี่ตุ๋ยจริงๆนะครับที่สละเวลาให้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้แล้วก็คือเสหิครับดร.หิมาลัยผิวพันธ์เนี่ยครับก็คือผู้ใหญ่คนสำคัญที่ ช่วยสนับสนุนมาตลอดเลยติดขัดอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาเยอะนะครับพี่น้องไอ้ที่เมื่อวานนี่น้องๆนักเรียนทุกท่านนะ ที่พวกเราไปแล้วมันอะไรมันราบรื่นมัน happy มีความสุขไปหมดนะ กว่าจะมาถึงนั่นได้นะจะบอกว่าเราฝ่าฟันอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ถ้าไม่มีเสหิช่วยนะ มันน่าจะล้มตั้งแต่ก่อนการอบรมแล้วด้วยซ้ำโครงการเนี่ย ท่านก็ส่ง ผู้กองเบียร์ครับผู้กองเบียร์เป็นคณะทำงานของท่านเสหิครับร้อยตำรวจเอกหญิงไอรดา ก็ต้องขอบคุณพี่ต้องขอบคุณเบียร์มากๆเลยนะครับเบียร์ก็ช่วยประสานหลายอย่างนะ ที่มันติดขัดมาอะไรนะเบียร์ก็ไปลุยให้ตามให้ต้องขอบคุณนะครับผู้กองเบียร์แล้วก็สารวัตรทอยสองท่านเนี้ยลืมไม่ได้จริงๆนะครับที่มาช่วยน้องๆขอนแก่น แล้วก็เหนืออื่นใดก็คือ พี่ตุ๋ยครับ คุณพีครับทั้งหมดทั้งมวล ให้ทั้งเวลาให้ความรู้ให้ความเป็นกันเองให้อะไรสิ่งที่ เด็กๆขอนแก่นได้สิ่งสำคัญจากพี่ตุ๋ยเมื่อวานก็คือแรงบันดาลใจครับ ได้แรงบันดาลใจครั้งใหญ่เลยนะครับ ใครจะไปคิดว่าเด็กบ้านนอกเด็กต่างจังหวัด เด็กที่บ้านไม่ได้รวยอะไรนะ ใครจะคิดว่าจะได้เข้าไปกระทบไหล่รองนายกรัฐมนตรีอ่ะพี่น้องรัฐมนตรีอ่ะนะครับ ตัวเป็นๆนั่งคุยกัน นะครับ กอดแขนได้ นะครับถ่ายรูปให้เซ็นชื่อให้พาเดินพาอธิบายทั้งบ่าย นะครับ ต้องขอบคุณจริงๆ ที่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองท่านให้ความสำคัญ ท่านให้ความสำคัญกับลูกกับหลาน กับ เด็กๆของเราอีกมากมายที่ไม่ได้มีโอกาสเหมือนคนอื่นนะครับ แต่ว่า คุณพีรพันธ์ท่าน ให้ราคาเด็กไทยเท่ากันท่านให้น้ำหนักให้ความสำคัญก็ให้เวลาสำคัญกว่านั้นคือให้เวลานี่แหละนะครับต้องเรียนจริง ว่าท่านให้ทั้งบ่ายจริงๆนะเมื่อวานเนี่ยเต็มๆนะครับเด็กๆทุกคนนี่อิ่ม นะครับอิ่มความสุขอิ่มความประทับใจอิ่มความอบอุ่น นะครับ แล้วก็ได้รับการดูแลพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนดูแลนะครับดีมากในกระทรวงพลังงานเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับแล้วก็สสของพรรครวมไทยสร้างชาติรองหัวหน้าพรรคท่านเหรัญญิกพรรคท่านที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีพากันมาต้อนรับด้วยตัวเองกันหมดเลยไปนั่งกินข้าวกับน้องๆครับ จนพวกเราเขิน น้องจิ๊บศศิการนะครับนี่เป็นรองโฆษกรัฐบาลนะ จิ๊บก็มานั่งกินข้าวกับพวกเรามาพาไปผมก็พาไปน้องๆเขาก็กรี๊ดใหญ่เนาะไม่เคยเห็นดาราสาวสวยไหม <laughs> นะครับต้องขอบคุณน้องจิ๊บด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีจริงๆนะครับดีจริงๆประทับใจจริงๆนะครับก็ เรื่องนี้ มันจะอยู่ในใจของเด็กๆทุกคนที่ได้ไปชั่วชีวิตแหละครับ ผมก็ดีใจ ที่เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเนาะนะครับน้อยคนที่จะมีโอกาสได้แบบนี้แต่ว่าสิ่งที่รับไปอ่ะ ผมมั่นใจว่ามันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครอีกหลายคนไปจนชั่วชีวิตเหมือนกัน ต้องขอบคุณท่านพีรพันธ์ต้องขอบคุณกระทรวงพลังงานต้องขอบคุณบุคลากรทุกท่านของพรรครวมไทยสร้างชาติจริงครับทุกอย่างที่ท่าน มอบให้เราชาวขอนแก่นน้องๆที่ขอนแก่นที่ไปเนี่ย มีแต่ความประทับใจมีแต่ความดีงามมีแต่ความอิ่มเอิบ มีแต่ความน่าภาคภูมิใจ ท่านได้ให้แรงบันดาลใจที่ดีที่สุดกับเด็กไทย ไปทั้งประเทศแล้วครับ